ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอตนะครับเดี๋ยววันนี้เรามานะครับนะเลือกไพ่กันนะครับนะเขาเรียกว่า pickacard นะครับ หัวข้อในวันนี้นะ นะครับ มีแฟนอยู่แล้ว มาคุยกับฉันทำไมนะครับ อันนี้ก็มีหลายคนก็สงสัยนะ นะครับ ว่ามาคุยทำไมก็มีแฟนอยู่แล้วจะคุยทำไมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ หัวข้อนี้ก็นะครับค่อนข้างที่จะท้าทายพอสมควรนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าองค์พ่อไพ่พระศิวะเนี่ยท่านจะแนะนำยังไงบ้างนะครับนะเอาละสำหรับท่านที่เลือกใบที่หนึ่งนะครับมีสี่ใบนะ นะครับ หกหกจำไว้นะจำไว้จำไว้ นะจำไว้นะครับนะท่านใบที่หนึ่งนะได้หกสิบหก นะครับ นะโห <laughs> อ่ะใบที่สอง นะครับ นะครับ <laughs> เก้าสิบหก โอ้โห นะ แหม อ่ะใบที่สามนะครับ นะครับ สามสิบแปด สามสิบแปดนะ อืม นะครับอ่ะใบสุดท้าย นะครับ สำหรับคนที่เลือก นะครับเบอร์สอง นะครับ อ่ะ นะครับก็นะครับ สำหรับนะครับท่านที่เลือกใบหกหกนะครับ ไพ่ใบหกหกนะครับเขาเรียกเป็นไพ่แรงปรารถนานะครับอย่างแรงกล้านะครับ ก็คือก็จะบอกว่าอย่างนี้ละกันนะครับก็คือเป็นอารมณ์คล้ายๆนะครับกับคนที่ นะครับหลงรักหรือมัวเมาหรือลุ่มหลงนะครับพลังแฝงเนี่ยก็คือกำลังพระราหูเลยนะพลังราหูเลยนะครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวโรกีนะครับนะทาย นะครับทรัพย์สมบัติ นะครับให้ทายกิเลสสมบัตินะให้ทายสุขสุขสองดวงเนี่ย นะครับนั่นก็หมายถึงว่าหลงนะครับเขาหลงหลงในความสวยหลงในความรวยหลงในความดูดีนะครับนะใช้ของแพงเข้าของแพงรสนิยมดีคืออารมณ์เนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่า หลงในรูปลักษณ์ภายนอกของคุณ นะครับเห็นในความดูดีนะครับเห็นในความสวยหล่อนะครับของคุณเนี่ยครับก็คือพูดง่ายว่า อารมณ์คุณประดุจนะครับนะครับองค์หญิงองค์ชายนะครับหรือนางฟ้าหรือเอ่อเทวดาเทพบุตรเนี่ย นะครับเขาหลงรักนะครับเขาอยากจะคุยกับคุณนะครับเขาอยากจะทำความรู้จักคุณเขาพร้อมที่จะ เอ่อเปหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะก็คือเอาไปว่าอารมณ์คล้ายๆกับแบบว่า ชอบลุ่มหลงอยากได้มากคนนี้อยากรู้จักมากอยากอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะนะครับในเรื่องของศีลธรรมอะไรก็ นะครับก็มีนะยังไงก็ศีลข้อสามก็ระมัดระวังกันไว้หน่อยนะนะครับนะยังไงก็สุดแท้แต่ตบมือข้างเดียวเนี่ยมันมันไม่ดังอยู่แล้วนะเราก็อย่าไปตบด้วยถ้าตบด้วยก็นะครับก็ไม่ค่อยจะโอเคนะแต่เอาเป็นว่าเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วเขาได้ใบเนี้ยคือเหมือนเราเป็นคนในสเปคเขาอะนะครับดูดีอะนะครับอารมณ์ประมาณนี้นะดูดีมากนะโอเค สำหรับท่านที่เลือกได้ใบที่สองนะครับ นะครับ ใบที่สองเนี่ยขึ้นต้นด้วยดาวพระเกตเนาะ นะครับแล้วก็ตบด้วยดาวศุกร์อีกแล้วเห็นไหม นะคือคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วเขาเข้ามาเนี่ย นะครับเพราะเขามีความรู้สึกว่าเหมือนคุณเนี่ย เคยเป็นคู่เขาในอดีตชาติ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของมูแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของบุพเพสันนิวาส นะครับเกี่ยวกับเรื่องของแบบ คือเจอแล้วมันใช่อ่ะ คือทำไมคนนี้มันใช่จัง นะครับมันใช่มากๆนะครับเห็นแล้วรู้สึกดีเห็นแล้วรู้สึกประทับใจนะครับอยากจะได้มาครอบครองหรืออยากจะได้รู้จักหรืออยากจะเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนเป็นรักแรกเหมือนเป็นคนที่เกิดมาเพื่อคู่กันเหมือนเป็นอะไรที่แบบแหมฉันอยากอยู่กับเธอจริงๆฉันชอบเธอนะครับอารมณ์ก็คล้ายๆกับมานะครับเจอไม้งามเมื่อขวานบิ่นนั่นเองนะครับอันนี้คุณก็เช็คความสัมพันธ์ให้ดีนะ คือตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อคิดว่าเป็นพวกบุพเพสันนิวาสเนี่ยนะครับแต่มันติดตรงที่ว่า เขามีแฟนอยู่แล้วไง เออก็อันนี้ให้คุณดูเพื่อที่คุณจะได้หายสงสัยนะไม่ได้ว่าให้ไปสานต่อนะยังไงเนี่ยคนมีคู่อยู่แล้วก็อย่าไปยุ่งนะครับมันเป็นในเรื่องของนะครับศีลธรรม นะมันเป็นเรื่องของผลกรรมที่มันจะเกิดในอดีตชาติเอ่อในชาติต่อๆไปนะชาตินี้อาจสุขแต่ชาติหน้าเนี่ยทุกข์มหันต์แน่นอนนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเพราะเขาเชื่อเขาเชื่ออย่างนั้นน่ะเขาเชื่อว่าคุณคือคู่เขาในอดีตเขาเชื่อว่าคุณคือใช่พ่อของลูกแม่ของลูกนะแต่ก็เจอกันเมื่อฝันบิ่นนะก็อย่าไป อะไรมากก็ให้รู้ไว้ให้รู้ไว้แค่นั้นเองว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะต่อไป นะครับ สำหรับท่านที่ เลือกเบอร์ที่สามนะครับเก็บแต้มนะ เขาเรียกหมาหยอกไก่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคู่ธาตุ เป็นคู่ธาตุลมนะครับ อังคารก็สายลม นะครับพระราหูก็ลมนะครับลมเจอลม นะก็กลายเป็นว่าเก็บแต้มนะคือคือเขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเตาะไปก่อนเตาะอ่าคนไหนหลุดเข้ามาก็เสร็จนะประมาณเหมือนคนเจ้าชู้นะครับอ่าเขาเรียกว่า เอ่อเขาเรียกว่าเสือเสืออะไรประมาณนี้นะคือเก็บแต้มนะครับคุณก็ต้องระมัดระวังคือคุณพลาดไปเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยแล้วคนพวกนี้เขาจะมี พรสวรรค์ในเรื่องของการพูดนะครับได้ตรงจิตตรงใจนะครับนะแล้วก็สามารถเอาอกเอาใจคุณเนี่ยให้คุณคอยตามให้คุณลุ่มหลงให้คุณหลงรัก นะครับแล้วก็จะออกแนวแบบแบดแบดนิดๆนะกล้าๆหน่อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นแบบพวกทีเล่นทีจริงหมาหยอกไก่ได้ไหมล่ะใจถึงไหมกล้าไหมออกกลัวละสิอะไรเงี้ยออกแนวแบบ ท้าทายนะครับส่วนใหญ่ก็คนที่นะครับหลงกลก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะออกจริตชอบคนห้าวๆ ชอบคนออกแนวอ่าแบดแบดเทาๆอะไรประมาณนี้ก็ก็จะเข้านะครับนะแล้วก็ เหมือนกับ ตัวเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณหรอกเขาขอแค่ได้บรรลุเป้าหมายอ่ะ นะเขาเป้ามีเป้าหมายอะไรก็ได้ตามนั้นเป้าหมายเรื่องงานเงินความรักหรือนะครับเรือนร่างอ่าเขาต้องการแค่นั้นอ่ะเขาไม่ได้มีความอยากจะแบบเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกไม่ได้มีอ่ะคือเก็บแต้มอ่ะได้ก็ได้ไม่ไม่ไม่ได้ก็เดี๋ยวไปหาคนใหม่นะครับโอกาสมีเยอะอะไรประมาณนี้เขาคิดอย่างนี้นะคือถ้าเกิดใครเลือกเบอร์ที่สามนี่คุณระมัดระวังเลยนะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่แบบ เอ่อเขาเรียกว่า ไม่ถือเรื่องนี้อ่า one night stand ก็ได้อะไรประมาณนี้อันนี้น่ากลัวนะผมบอกได้เลยนะ น่ากลัวถ้าคิดอย่างเงี้ยน่ากลัวทันทีเพราะว่าในเรื่องของเอ่อศีลธรรมนะครับเรื่องของโรคติดต่อเรื่องของอะไรเนี่ยมันมีเยอะนะ ต้องระมัดระวังนี่ใครเลือกเบอร์นี้ถือว่าอันตรายนะครับ คุณคุณออกห่างๆนะคนที่มาจีบคุณเนี่ยคุณออกห่างๆเลยนะอันตรายที่สุดนะใครเลือกเบอร์นี้นะอ่ะต่อไป นะครับ เขาแค่เหงา เขาเหงา เขาอยากให้คนใส่ใจ อาจจะเป็นแฟนเขาไม่มีเวลาให้เขา อ่าอาจจะเป็นอยู่ใกล้เราแล้วเขามีความสุข นะครับหรือเขาหลงเสน่ห์ ในการ take care ดูแลใส่ใจของคุณจะมีนะจะมีคนบางคนนะครับที่เป็นคนที่ เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะเขาไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรกับเราเลยนะ แต่ว่าเราทำไปเขาดันชอบ เขาชอบจริตบางคนเน่ะเขาชอบออกแนวแบบโอ้ผู้หญิงบางทีสเปคชอบผู้หญิงแบบแม่ศรีเรือนเอ่อพับพับไว้เอ่อนะรักพ่อรักแม่นะครับรักเพื่อนฝูงเป็นแม่พระเออพูดอะไรนงนะก็เช็ดน้ำตา เห็นดูหนังดูซีรีส์เอ่อดูอะไรก็สะเทือนใจน้ำตาไหล อ่าล่วงเป็นแผลๆอ่าอะไรประมาณนี้คือเขาชอบในความอ่อนโยนของคุณ เขาชอบในความใส่ใจของคุณแล้วเขามีคู่อยู่แล้วเนี่ยเขาก็เปรียบเปรียบเปิด <laughs> เปรียบเทียบนะแล้วก็มานั่งเพ้อทำไมฉัน ทำไมฉันไม่ได้คนอย่างนี้มาเป็นสามีภรรยา ฉันอยากจะได้คนอย่างนี้เข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตของฉันอะไรเงี้ยก็นั่งเพ้อลำพันอะไรเงี้ยก็ขอให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย นะครับมันเป็นที่สิ่งที่ดีกับคนทั่วโลกแหละดีกับทุกคนแหละ นะครับมันทำให้เขาหลงไหลคุณถ้าคุณอยากจะตัดความสัมพันธ์นี้ให้เขาออกไปจากชีวิตเนี่ย คุณก็ต้องอยู่ห่างๆแล้วก็พยายามอย่าไปทำ ดีจนเขามีความรู้สึกว่าเขาคิดผิด เขาหลงผิดหรือเขามองว่าคุณให้ความหวังนะครับอันนี้ก็โทษไม่ได้นะเพราะว่าก็มีหลายๆคนเนี่ยที่ชอบคนในลักษณะที่เป็นแบบนี้แบบมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละอะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆกับเหมือนแบบ เรานี่ดีดีนางฟ้านางสวรรค์เทพบุตรแบบแบบออกแนวดีนะ แบบใส่ใจแบบห่วงใยเนี่ยเขาจะชอบอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้วอบอุ่นอบอุ่นเหลือเกินอ่าไปทำอะไรยังไงก็มีมารยาทเนี่ยมันออกแนวประมาณเนี้ยเขาเขาชอบแนวประมาณเนี้ยนะแต่เขามีคู่อยู่แล้วเนอะก็นะครับอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปอะไรมากนะครับเพราะว่าเจอกันนะครับนะเจอต้นไม้งามเมื่อขวานบิ่นมันย่อมสายไปแล้วเสมอนะครับโลกเรามันยังมีเรื่องของศีลธรรม นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าผิดพลาดไปนะครับมันก็จะก่อเวรกันต่อไปไม่จบไม่สิ้นนะครับยังไงก็นะครับขอให้มีสติกันมากๆนะครับนะอ่ะนะครับก็ ประมาณนี้นะครับนะก็นะครับท่านใดนะครับถูกตรงอกตรงใจก็ช่วยกันคอมเมนต์สักนิดนะจะได้ดันคลิปของอาจารย์นะครับอาจารย์จะได้นะครับทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้นะครับออกมาอีกนะครับนะแต่ถ้าเกิดไม่มีใครอะไรเลยก็นะก็ก็อาจจะไม่ค่อยทำ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวดูดูดูยอดวิวดูยอดวิวนะครับอ่ะยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูทรักสวัสดีครับ